เอามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยครับ ขอบคุณอายหลายครับมื้อนี้ โอ้ยมากิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันนี้ผมยัง จะถามที่มาที่ไปของสูสองคนแค่นั้นน่ะ หน้าตาเหมือนมึงไม่ค่อยเชื่อใจกู เอ้ยอีทเอาน้ำมันมา
เอ้ยสบู่
น้ำยาล้างจานประคันดานหมาเอ้ย เอาน้ำมันมาเอาเก็บ
เสียงหัวเราะไหม
ใครไปดูดกันซ่าพวกคนที่ชอบนั้นจะดูดได้
ไม่
จะบ้าเหรอ
ไม่ดูดแล้วไปรู้ที่เก็บยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ทุกคนนะคะอยู่กับเราสองคนนะคะที่ช่องเอ็มบุษราคัมในรายการ
หม่ำกับหม่ำครับ
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาแชร์สูตรอาหารเป็นเมนูที่บ้านเราอะทำทานกันบ่อยคู่กับส้มตำ
หมามันเห่าใครเนี่ย
นั่นน่ะสิเชิญที่เราเชิญมาเนี่ยมาหรือยัง
มีของเก่าบ่เนาะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่มึงคุยกับหมารู้เรื่องเหรอเนี่ย
บ่มีว่าซั่น มีของเก่าบอกเด้อครับ
อ๋อไม่ใช่มาแม่ <laughs> อ่ะวันนี้เมนูที่เราจะทำคือเมนูอะไรคะ
ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละผัดแบบบ้านๆเราผัดเหมือนงานบุญงานวัดน่ะ
เห็นหยังกินเนาะคือหอมแต่เนาะครับเนาะ
ยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ได้ทำเลย
เอา
ไป
โอ้ยครับครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูไล่หมา
เอาบ่
กูไล่หมา
โอ้ย
มา เปิดเขาหน่อยดิ เอามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยครับ ขอบคุณอายหลายครับมื้อนี้ โอ้ยมากิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ ลงมาลงมายาย ลงมา
ลงมาลงมา
ผ่านมาพอดีครับมาเก็บของห้างของเก่า
โอ้บ่
แวะมากินข้าวขอกินข้าวให้เด้อเอิญผมมากินข้าวบ้านนี่แสดงว่า
ยายโจ
ต้องเป็นเนื้ออีหยังจักอย่างละนี่
บอแมนอันนี้ไก่
ครับ
แล้วก็ผัดมีแล้วก็ตำบักหุ่ง
ครับ
บ้านเฮา
มีนี่สูตรเดียวกับโคราชป่ะครับ
คล้ายๆป่ะพ่อ
คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นแบบบ้านนอกแบบบ้านๆแบบ
คล้ายๆนะ
แล้วที่ร้านมีขายเป็นอะไรสแต็กแดกตับแดกตับแดกตับ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ ระวังระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยเหมือนกระซิบกันเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ <laughs> เตรียม
เหมือนเตรียมกันเมื่อกี้เนี่ยไอ้ต้องหั่นไก่เป็นชิ้นน้อยๆให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วก็ใส่ต้นหอมด้วยให้มีต้นหอมมีผักแป้นน้ำหอม
หอมไหม หอมไหม
แล้วก็มีเลือดใส่เลือดด้วย เดี๋ยวตอนทำจริงอ่ะจะได้เห็น
แล้วป้าป่านี่เจอพี่อีกับยายโจ้บ่อยไหม
โจ้ก็อยู่กับพ่อมานะ
เอาเหรอ
ก็อยู่ชิงร้อยกับพ่อมา
ไม่เคยรู้เลยอ่ะแล้วทำไมไม่อยู่แล้วอ่ะ
ผมหมาไม่แดก มาก็อาจจะไม่
ตอนแรกเนี่ยโจ้มันไปหมอลำฝั่งเพชรกับพี่อีท
อ๋อ
ไอ้นั่นอยู่เป็นกรรมการอยู่ก็พี่ๆเขาเห็นแววไงทีมงานก็เลย
มาซุปเปอร์หม่ำก่อน
มาซุปเปอร์มัมก่อนมาซุปเปอร์มัมไปออก
เออ
เขาหาไง
หมอลำก่อน
เทปของพี่ลูกแพร
เข้ามาเข้าหา
ก็เลยมากับลูกแพร
เขาหาไงเขาก็มาคิดว่าอุ๊ยกูเล่นได้แล้วเลยมาชิงร้อยไงตายยังหมาเนี่ยตัวนี้
นิ่งเลย
เป็นยังไง เล่นคือว่าได้
มีแต่ชุดแต่ไม่มีบทพูดเลย
แล้วเขาก็นัดกันที่ล่ะต่างคนต่างเล่นมาที่เนี่ย
คนต่างคนต่างเล่นได้ป่ะเนี่ย
ตอนซ้อมเขานัดกันอยู่ พอเล่นไปคนละอย่างเลย เอาเงียบ
ไม่ต้องยากไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีอะไรหน้าตามึงสองคนระแวงคุยกันในรถมาแล้ว
คุยในรถ
เหรอ
กูต้องโดนอะไรสักอย่าง
แต่ว่ามันเอ็นไกลอยู่นี่
แหมเอ็นไกล
เขาเอ็นไก่แล้ว
ดูหน้าดูหน้า
ทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็ เดี๋ยวภูเขาทองจะเป็นคนบรรเลง
ใช่
ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้ง
เพราะว่าเมนูวันนี้ก็
ใช่ทั้งซีอิ๊วดำก็ต้องใช้หอยนางรมก็ต้องใช้แล้วก็ลุงหนวดก็ต้องใช้ฝาเขียวก็ต้องใช้ฝาส้มก็ต้องใช้อันนี้ก็ต้องใช้ด้วย
ซอสปรุงรสต่างๆ
วันนี้ ภูเขาทองก็ยกมาเต็มเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำตรงนู้นละเดี๋ยวมันนี่ผมยัง
ไป
จะถามที่มาที่ไปพวกสูสองคนแค่นั้นน่ะ หน้าตาเหมือนมึงไม่ค่อยเชื่อใจกู
เขาดูไม่ค่อยสดชื่นเหมือนตอนที่เขาเชิญพ่อไปช่องเขาเนอะ
โอ้ยเขาเตรียมตัวกันเขานั่งหัวเราะ มีคนส่ง TikTok มาให้ดูนะเขาหัวเราะคุยกันสองคนไงคุยกับโจ้สองคนไงเขาสะใจเขาไงไอ้นี่มาถึงเขาก็เล่นใหญ่ใส่ใหญ่เลยเขา
อ๋อเขาเตรียมมาแล้วเรียบร้อยแหละ
เตรียมมาแล้วไงเขาก็เล่นมุกกันใหญ่เลย
แต่อันนี้ที่นั่งเงียบเพราะว่า
แต่ว่าวันนั้น
เขาไม่รู้ว่าเราจะโดนละ
ทุกอย่างเล่นได้หมดอะวันนั้นเขากำลังนั่นนึกไม่ทันพอบอกว่าไหมไทย ไปเดี๋ยวไปนั่ง
ไป
ครับ
กินกันตรงนู้นเดี๋ยวไปทำให้กิน
ครับ
จ้ะ
โอ้โหมามุงกันแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ดแล้วนะผัดหมี่แบบบ้านเฮาเอ้ยอีทเอาน้ำมันมา
จ้ะ
เอ้ยสบู่
น้ำยาล้างจานผักขันดานหมาเอ้ย
โอ้
เอาน้ำมันมา โอ้ย มึงกับบ่หามเลยเนาะบ่ได้นัดกัน
แหม
รอจ้ะ
<laughs> บ่จัก <laughs> โอ้ผมมวนในพักนี่เนาะ
นี่กระเทียมไม่ใส่ก่อนเนาะ
โอ้ยลืมใส่กระเทียม
โอ้ตายแล้วเชฟว้าว มันฟง อุ้ยเอ็มกลัวกระทะคว่ำจังเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย เอาของอะไรมาฝากอะ
จังได้พิวไปฟังคุณเลย <laughs> ไปฟังคุณเลย ไปฟังคุณก่อน ไป
เดี๋ยวยายมานะ
ไป
มันเป็นขวดอารมณ์ดีเนี่ย
มันเปิดแล้วมันเป็นสมุนไพรแล้ว
ไม่อันนี้หายไปเล่นๆหรือว่าหายไปจริงๆ
จริงเอาจริงไอ้นี่เอาจริง
ผัดหมี่เนี่ยกับผัดไทยใกล้เคียงกัน
ก็จีน่าจะใกล้เคียงกันอยู่หรอก
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะบ้านนั้นบางงานบุญที่กิน
ไม่แล้วทำไมเราต้องรองานบุญด้วยอ่ะถึงจะได้กินไอ้หมี่เนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันเป็นอาหารแบบมันทำได้เยอะ
อุ้ย
ยิ้มมาเลยอารมณ์ดีไปหมอเนี่ย มาเอามาผัดเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะไปใส่ไปผัดเลยลุงหนวดไปนี่ภูเขาทอง หอยนางรมนี่ต้องภูเขาทองเท่านั้น นี่แหละ
เติมอีกบ่จ้ะ
อ้าวได้เลยไปเติมเลยไป
ไม่ใช่เครื่องปรุง โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
โอ้ยไอ้สันดานเอ้ย เวนเฮ้ยไปแล้วมึงน่ะ จักโจแล้วเนี่ย เอาเก็บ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 
เสียงหัวเราะไหม
ไอ้กันที่กันวะครับ
บอกไป ให้พี่ดูดกันซ่าพวกคนที่ชอบนั้นจะดูดได้
ไม่
จะบ้าแล้ว
ไม่ดูดแล้วไปรู้ที่เก็บยังไง
มันก็เบ้าพระจีบเท่าแดน นักศิลปินพี่ดูดกันซ่าสูบซ่าเองเนี่ย
เกี่ยวของบ่อยู่
เว้ยบ่ยุ่งเลย
เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าเยอะ
นักก็กูบักโจบักสันดาน
โอ้โห
จวด โอ้ย วิ่งบนของมัน อ่ะตอนนี้เราไปนั่งรอกินแล้วตอนนี้ไปเอาไปนั่งทากินเลย ไป เอาซื้อแก้วไปนั่ง ไปมาพี่เลยป่ะเนี่ยเด็กๆทำกับข้าวให้เรารอกินแล้ว
ใช่เพราะพ่อปรุงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดเส้นเล็ก
ใช่
เพราะว่าภูเขาทองเนี่ยปรุงไว้เรียบร้อยแล้วใครทำใครคนก็อร่อย
ใช่ค่ะถูกต้องนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะใครที่อยากจะซื้อภูเขาทองนะคะสามารถซื้อได้ทางออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Line Shopping Lazada หรือ Shopee นะคะสามารถซื้อได้เลยทางช่องทางออนไลน์สามารถติดตามโปรโมชั่นแล้วก็ของแถมได้ด้วยนะคะทีนี้มาเข้าเรื่องดีกว่า
เอาไอ้โจ้เดี๋ยวพ่อก็ไม่เคยถาม
ว่า
แรกๆใครไปเจออีทไปเจอมัน
มันมาออกในรายการ มาต้องคำบอกเราฟังเพชรกับผมมันมาเดียวโหวตมาร้องเพลงเอ้ยไอ้นี่ก็เข้าท่า ครีเอทีฟรายการก็เห็นก็เลยพาไปหาพี่หม่ำไง
ซุปเปอร์หม่ำ
ใช่ไอ้ต้นเห็น
ออกแล้วก็ไปจะไปชิงร้อย
ซุปเปอร์หม่ำแล้วไปชิงร้อย
ที่เราเล่าต้นหัวเมื่อกี้นี้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก่อนนั้นมึงอยู่ใส่ไปอยู่ใส่มาไปอยู่ใส่
เล่นวงตาม
ผับ
แมนครับตามผับแล้วก็เล่นวงแห่เปิดหมวกพร้อมครับ
อ๋อเปิดหมวกด้วย
วงแห่อ๋อ
เปิดจากไหน
แล้วล่าสุดก็เลยมาอยู่กับอีท
ไม่อยู่กับพี่อีทโดนหรอเปล่าคะ
ก่อนโควิดประมาณ
อีกประมาณน่าจะอีกประมาณ4 ปี
แล้วตัวพี่อีทเองเข้าวงการมาได้ไงคะ
ก็นั่นแหละพี่แรกๆคือผมเนี่ยอยู่ในวงการโปงลางมาตั้งแต่ป.4 แล้วผมเล่นดนตรีโปงลาง
เล่นก็พอกับแม่ด้วยเลยกับใคร
พ่อเนี่ยเป็นพระเอกหมอลำ
แม่
เป็นหางเครื่องได้กันหลัง
ไล่หลังเวทีก็เหมือนที่ทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าเกิดเราที่หน้าเวที
แม่ครับแม่กับขอดทั้งเวทีเลยนะครับ
บนเวทีเลย
แม่ขอดผมโชว์เลย
โชว์เลยก็ออกมาก็ร้องเลย
ครับ
โปงลางเล่นเลย
ครับ
โอ้ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นมั้งไม่ได้แล้วมั้ง
ผมก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่ป.4 เข้าเรียนที่นาฏศิลป์กาฬสินธุ์ตรงม.4 แต่ว่าประถมเนี่ยก็เล่นเป็นโปงลางวงโปงลางเข้าประกวดงานกาชาติมาตลอดนะครับแล้วก็เข้ามาเรียนนาฏศิลป์กาฬสินธุ์แล้วก็เข้ามาเรียนปริญญาตรีต่อที่กรุงเทพตอนนั้นเป็นคนลำบากเด็กลำบากยาก
แล้วใครไปเจอ
ไม่มีใครไปเจอพี่ผมก็มาตั้งวงเองที่กรุงเทพรวบรวมเอารุ่นน้องๆที่เคยเป็นวงโปงลางสมัยเรียนอยู่กาฬสินธุ์แหละ
มาเป็นวงของเรา
มาลงสมัยก่อนเนี่ย คือคิดแค่ว่าจะหาเงินเรียนส่งตัวเองเรียนและส่งให้พ่อแม่ที่ต่างจังหวัดคิดแค่นี้ก็ไปสมัครตามโรงแรมไปขอเล่นฟรีก่อนเพื่อให้เขาเห็นว่าตัวเองเล่นดนตรี
ได้
แล้วก็เล่นตามกรุงเทพเล่นจนเรียนจบผมก็มาเป็นข้าราชการอยู่3 ปี
เป็นอะไร
ข้าราชการตำแหน่งโปงลางคนแรกของโลกเลยนะ
เพิ่งเคยรู้ว่ามีอาชีพนี้บรรจุอยู่ในข้าราชการด้วย
แล้วตีสิบเนี่ยถือว่าเกิดจากตีสิบไหม
นั่นแหละพอผมเล่นสักพักผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมคนมาดูเราเยอะมาดูเราเยอะเราเห็นรายการตีสิบก็เลยตัดสินใจพาน้องๆตอนนั้นอ่ะลูกๆละล่าอะไรเข้ามาหมดแล้วมีนางลงลำจาก3 คนเป็น7 คนเป็น12 คน15 คนมีหมดแล้ว
แล้วมันจริงไหมที่ว่าอีทเนี่ยได้กับลูกได้กับลาล่าด้วย2 คนเลย
ได้ก็ได้ทีละคนไม่ได้พร้อมกันหรอก
ได้เข้าอยู่ในคณะ เข้าอยู่ในคณะอันนี้ไปเลยไปทีนี้ไปเองเลย
ผมก็ไปตีสิบเลยขนของเองไม่ได้นัดเขานะครับไปที่ตึก Twenty ไปแต่ก็โดนบอกว่าคุณต้องไปรอบนดาดฟ้าเพราะคุณไม่ได้นัด
เหรอ
ไปรอตั้งแต่เช้าอ่ะจนเย็น
เหรอ
จนเย็นไม่ได้ออดิชั่นก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับแล้วกำลังจะกลับพี่เขาเดินขึ้นมาพอดีไหนลองเล่นดิเพราะว่าเราไม่ได้นัดเขาไว้เขาออดิชั่นคนอื่นหมดแล้ว
อ๋อ
ผมก็เลยเล่นไปเล่น2 นาทีแหละที่เตรียมไปเล่นเสร็จปึ้งผมบอกว่าวันอังคารนี้ว่างไหมมาอัดเลย
โอ้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากถูกที่ถูกเวลาสุด
ๆจริงๆคือถ้าผมไม่ไปวันนั้นผมมองว่าถ้าผมไม่ได้เล่นวันนั้นไม่ได้โชว์เขาวันนั้นผมก็บอกกล่าวว่าพรุ่งนี้ผมก็ไปใหม่ผมจะเป็นอย่างนี้เลย
ทุกคนก็มีที่มานะ เหมือนชิงร้อยเหมือนกัน พี่ตาปัญญาก็โทรมาเฮ้ยหม่ำปลอมเหมือนกันแบบนี้แหละ จะกลับแล้วพี่ตาครับเฮ้ยมานี่สิมาเล่นให้ดูสิ เฮ้ย2 นาทีเหมือนกัน มันเหมือนกันเลย พี่ตาก็ไป หม่ำไปกลับไปไม่ต้องมาอีกแล้ว
ฟังตั้งนาน นึกว่าอะไร
ตักใส่จานมาเลยเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ได้รู้เรื่องราวของพี่อีทโปงลางนะ
ใช่
กับน้องโจ้ใครจะติดต่อไปเล่นงานคอนเสิร์ตนี่ก็
ครับตอนนี้รับงานอยู่ทัวร์อยู่
ได้ที่ไหน
ก็ 0899694164 นะครับใครสนใจก็โทรมาได้
เต็มเลย
ครับ
ก็คือแต่ทีมงานเต็มครบแต่ไม่มีแค่ลาล่าลูลู
ใครจะจ้างลาล่าลูลูด้วย
จ้างต่างหาก
ได้แล้วตอนนี้
ได้แล้ว
ตอนนี้ราคาถูกมากเลย
โอเคใครอยากกินลาบอร่อยอร่อย
ไปที่สแต็กแดกตับ
อยู่มองไหน
อยู่ตรงติดกับดรีมเวิลด์ครับพิมพ์ใน Google ว่าครัวสแต็กแดกตับ
ผมไปกินมาแล้วครับครั้งหนึ่งตั้งแต่มาผมไม่ได้กินอีกเลย
ทำไมอ่ะ
มันไกลจากบ้านพ่อพ่อก็เลยสั่งไอ้ Shopee
Grab LINE MAN
LINE MAN Lazada
ไม่ลาซาด้าไม่ได้
เดี๋ยวไม่รู้
ต้องเป็น Grab LINE MAN
นั่นแหละ Grab LINE MAN นี่แหละ สั่งมากิน แล้วก็ถูกด้วยก็ไม่ได้ชาร์จด้วย
ครับ
50 บาทก็50 บาทลาบครับปกติ50 บาทอยู่นะแต่ใครอยากกินอร่อยอร่อยอร่อยก็ร้านตั้งแต่อยู่คลองสอง
ครับ
ถ้าใครจะติดตามคุณอีทได้ตามช่อง YouTube ช่องอะไร
ช่องสกายตับมีช่องอีทโปงลางได้เลยครับ
ไปกินผัดหมี่กับส้มตำ
เดี๋ยวเรากินผัดหมี่ตอนที่กินผัดหมี่จะขอถาม
เรื่อง
YouTube นั่นแหละทำไมถึงมาทำ YouTube
เออ
จะได้มีเรื่องคุยตอนกินด้วยไง
ตอนกินด้วยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กินก่อน มาตอนนี้กับข้าวก็น่าจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเอ็มเตรียม
มาเรียบร้อยแจกอาวุธ
แจกอาวุธโอ้โห
ส้มตำส้มตำ
เส้นมันดูเด้งๆมากเลยเนาะพี่อินเนาะใช่
เนี่ย
นี่ส้มตำ
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ นี่
สีสันเพราะภูเขาทองนะแต่มีภูเขาทอง
มาให้ดู
ตักพี่เลยตักพี่เลยตักเลยเตรียมเลย
แล้วไม่ได้ทำยากด้วยนะเมื่อกี้ที่เรายืนดูกันอะอยากรู้ว่าต้นกำเนิดของการมาทำ YouTube เนี่ยตั้งแต่ตอนไหนอะใช่ของพี่อีทอะ
ใช่ของพี่อีททำมานานแล้วนะน้องเอ็มทำมาหลายปีแต่ตอนนั้นยังไม่เอาจริงจังคือถ่ายโทรศัพท์เล่นๆลงเพื่อเป็น memory เพื่อจดจำว่าตัวเองไปที่ไหนมาก็ถ่ายลง
อ๋อ
ไม่ได้จริงจังมีมาวันหนึ่งอ่ะมันมีคลิปหนึ่งที่พี่ทำแบบกินตับสด1 กิโลถ่ายกับน้องๆในวงอ่ะคนดูตอนนั้น 5,000
อู้เยอะนะ
ไม่เคยได้ขนาดนี้แต่ก่อนนี้ได้หลักร้อย50 60 คนก่อนเนี่ยกำลังจะบอกผู้ชมทางบ้านที่กำลังอยากจะทำ YouTube บอกว่าดารามาทำมาได้เปรียบไม่ใช่อย่างนั้นนะจริงๆแล้วผมทำมานานก็ไม่มีคนดูแต่วันนั้นอ่ะคอนเทนต์มันตรง
กับกลุ่ม
ใช่กลุ่มเราก็เลยนั่นแหละหลังจากนั้นมันก็เริ่มมีรายได้เดือนละ 5,000 6,000 หรือ 3,000 ก็มีอย่างเงี้ยครับเอ็มก็เลยตั้งใจว่าผมจะตั้งใจทำ YouTube แล้วทำให้เป็นระเบียบว่าอาทิตย์หนึ่งผมต้องทำให้ได้3คลิปและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาประมาณ3เกือบ4 ปีจากประมาณ 2,000 sub ตอนนี้2,100,000 sub
โอ้
ก็คือกำลังจะบอกว่ามันเกิดจากความตั้งใจแล้วก็มีระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ยังรับงานโชว์ตัว
ใช่ครับ
ไม่มียายโจ้เข้ามาตอนไหนอะตั้งแต่ทำช่องเลยไหมคะ
อย่างยายโจ้จะเข้ามาหลังๆช่วงโควิดนี่แหละหลังๆเอาออกก็ไม่ออกแล้ว
ดื้อ
ไล่เคยไล่ออกครั้งนึงอ่ะ
มันไม่ใช่ไม่ออกมันตื่นไม่ทัน
วันนั้นไล่ออกตื่นไม่ทันก็เลยไม่ได้ออก
อ๋อโอ้
จ้าเขาไล่ออก9 โมง ได้ตื่น11 โมง
เขาจะได้ไม่ต้องไล่เราออก
ก็เลยไม่ได้ออก
ได้ไหมมุกนี้
ก็เดี๋ยวตัดใส่เสียงหัวเราะเข้าไปมันก็คงจะหาจาม
ได้อารมณ์อยู่นะ
ภูเขาทองไม่พูดถึง
อร่อย
ใครคนก็อร่อยแต่ให้ปรุงให้นะครับคนนั่นแหละ มันจะไม่เผ็ดนะ
ส้มตำนี่แหละเผ็ดถึงได้บอกว่ากินแกล้มกับผัดหมี่นี่คือแบบเลิศมาก
เข้ากันมากอร่อย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอีทนะ
ใช่ที่โอ้โหขับรถมาแต่ไกลเลย
เขานึกว่าเราจะแกล้งเขาเลยเขาก็ไปพูดไว้ว่า
เดี๋ยวกูจะเอาคืนใช่ไหม
จะเอาคืน
แต่เราไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วนะพ่อ
พ่อเป็นคนพูดซื่อๆเลย
วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่อีทแล้วก็ยายโจ้มากๆเลยที่มาทานข้าวที่บ้านเรานะคะ
ขอบคุณนี่มาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
ใช่วันนี้แค่ชวนมากินข้าวด้วยกันเห็นชอบมาหาพ่อแล้วก็ชอบมาแกล้งพ่อแต่วันนี้เราไม่ได้แกล้งเราชวนมากินของอร่อย
ครับ
ยิ่งน่าระแวงอย่างนี้ยิ่งน่าระแวงพี่
พวกเราไปแล้ว
ยังไงนะคะ ให้พี่อีทฝากช่องทางการติดตามหน่อยสำหรับแฟนคลับ
ขอบคุณช่องน้องเอ็มด้วยนะครับบุษราคำนะครับก็ขอบคุณมากๆฝากสกายแดกกลับด้วยนะครับ นะครับก็แล้วก็ฝากช่องน้องเอ็มเนี่ยที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ ถ้าใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับสละเวลานิดเดียวไม่ถึง2วิแค่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราคนทำงานด้านนี้นะครับมันเป็นสิ่งดีคือกดไปมันไม่มีอะไรเสียหายแต่สิ่งดีคือที่จะตอบแทนกันได้ก็คือน้ำใจในการกดติดตามนี่แหละครับ
โอ้ย
ยายด้วยนะจ๊ะยายก็ทำช่องด้วยค่ะช่องคนหลังครัวทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจคนหลังครัวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
ได้ค่ะยังไงวันนี้พวกเรา4คนขอไปก่อนนะคะใครอยากให้เรา2คนพ่อลูกแชร์สูตรอาหารเมนูไหนนะคะสามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยค่ะแล้วก็อยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เหมือนกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยถ้าดูเราผ่านช่องทาง Facebook นะคะอย่าลืมส่งดาวให้เราด้วยนะดาวก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้เราเหมือนกันวันนี้พวกเราไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หม่ำกับหม่ำ